ยังส่องเรื่อยมา
สำหรับความรักกองหนึ่งนะ เป็น ประมาณว่า เป็นความรักที่ คุณเก็บงำไว้ในใจอ่ะเก็บงำไว้ในใจมาก Seven of Swords เนี่ย Three of Pentacles เนี่ย Keyword คือเป็นเพื่อนสนิทเลยที่เข้ามาพูดคุยปรึกษาคุณ Justice ตลอดเวลานะเออแล้วคุณก็เรียกว่าให้ทางออกเขาได้เป็นกุญแจไขประตูแห่งการคลี่คลายปัญหาทุกเรื่องได้เขารู้สึกดีรู้สึกสบายใจนะคะเออนะคะความรักก็เป็นเป็นได้แค่เรียกว่า คนศิลานีเนาะอืมนะคะ สองนะคะ สำหรับกองสองนี่โดนมาเยอะเจ็บมาเยอะในความรักชอกช้ำมาเยอะ อืมชอกช้ำมาชอกโชนมาเจ็บมาปวดรวดร้าวมาเยอะเลยนะคะมีเด็กๆหน้าตาจิ้มลิ้มสดใสเข้ามาอ้อล้อก็เบื่อเบื่อไม่อยากเปิดใจเออเซ็งๆอยากใช้ชีวิตแบบว่าสวยเลือกได้เออฉันสวยฉันรวยฉันเลือกได้ฉันมีความสุขกับตัวฉันเองนะอืมไม่ไม่แคร์ไม่แคร์ในความเป็นแบบว่า ในความเป็นคู่ครองอะไรมากมายนะเออคุยได้คุยได้ไปเที่ยวได้ด้วยกันแต่ว่ายังยังไม่อยากลงเอยกับใครนะยังเจ็บปวดรวดร้าวในอดีตอยู่นะในความรักนะ กองที่สามนะใครเลือกกองที่สามเป็นไพ่ที่เพิ่งคบเพิ่งเจอเพิ่งจะจีบกันพูดคุยนะก็คือเรียกว่าทางนู้นเขาเข้ามาลุยเข้ามาจีบจริงจังกับคุณเลยนะจริงจังกับคุณเลยนะคะสานสัมพันธ์ต่อกันยาวได้แต่รักครั้งนี้นะรักครั้งนี้ก็คือเทพธิดาในตัวตนคุณได้แจ้งไว้ว่ารักครั้งนี้คุณเลือกเองนะะคุณต้องยอมรับในผลแห่งการกระทำในอนาคตในความรักที่คุณได้เลือกลิขิตชีวิตความรักของคุณด้วยตัวคุณเองนะคะจะเป็นจะตายร้ายดียังไงในอนาคตก็ต้องยอมรับในผลแห่งการเลือกชีวิตคู่ครั้งนี้นะ กองสี่นะคะก็เรียกว่า คุณนะคะคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเก่งฉลาด หล่อสวยนะคะเลือกได้มีคนเข้ามารุมจีบเยอะเลยนะคะมีคนเข้ามาพูดคุยเยอะเลยนะคะแต่คุณก็เรียกว่า Six of Cups ก็ยัง เป็นอะไรที่ยังผูกพันธนาการหัวใจตัวเองอยู่กับความรักเก่าๆนะเออนะคะ ประมาณว่าก็มีคนเข้ามาพูดคุยก็ก็ก็คุยนะแต่คุยคุยแต่ยังไม่ไม่เจอกุญแจที่จะไขประตูหัวใจคุณได้เข้าถึงได้นะคะลึกๆในก้นบึ้งหัวใจของคุณก็คือยังไม่ลบเลือนลางกับความรักเก่าๆความรักที่ฝังใจของคุณนะ อาจจะเป็นความรักในวัยแรกเริ่มไหมในช่วง มัธยมอะไรพวกนี้นะ